น้องน้องน้องชายที่หนึ่ง
อะไรครับไม่เกี่ยวนะ
ต่อแถวยาวมากน้องชายพี่
ผมเสื้อเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะดูดิเอาผมถูกไหมล่ะ
เลขกูสวยกูดวงดี ไปเลยสไลด์พ่อมึงอะ
มันทำอะไรกันเนี่ย
ไม่ดูบางซุปแต่งตัว
โดนปะ
เข้าไปปวดแม่งเลยเข้าไปปวดแม่งเลยทันทีมีไวดิสแล้ว ติ๊กขอติ๊กถูกไปยังขอไปแล้วครับ ต้อง stream เรื่อยๆอ่ะ ต้องหาที่อะไรทำอ่ะ ไม่มีคิวแน่เลยเตอร์
ครับ
เมื่อวานเมื่อวานผมจะหลุดจะรั่วไอ้เฮียอยู่ดีจะมาขึ้น stream มาเป็นเฮียอะไรแรปเปอร์เกาหลีเฮียอะไรของไอ้เฮียเตอร์เฮียอย่างมึนในสัตว์ เฮียจะพาผมหลุดหลุดไอ้เฮีย อะ อ๋อ เอ้ยเอ้าโอ้โห โอ้โห
เธอลงไปฉีดยาให้เขา
อย่างนี้คุยกันเลยครับลงมาคุยกันเลยครับไม่ไหวครับอย่างเงี้ย
มาแล้วลูกป้า
ทำอะไรครับเมื่อกี้ขับรถชนผมเหรอ
ผมไม่รู้เรื่อง
อ๋อไม่รู้เรื่อง ทำไมผมเป็นนักโทษอะครับศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งคืออะไรอะ
Squid Game ครับ
อ้าวผมอยู่ใน Squid Game เหรอ
ส Squid
Squid Game เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมผมไปอยู่ใน Squid Game เฉยเลย
อะไรนะครับ
ไอเต้ยทำไมกูเป็นอยู่ใน Squid Game ไม่รู้ กูอยู่ใน Squid Game เว้ยกูเข้าประเทศมากูอยู่ใน Squid Game กูเป็นตัวใน Squid Game อ่ะ ศูนย์ศูนย์หนึ่งคือเฮียอะไรไม่รู้อ่ะ ฮัลโหลครับ
ค่ะ
พี่มีแฟนยังครับพี่
ยังค่ะพี่
ขอเป็นแฟนได้ไหมครับ ขอเป็นแฟนได้ไหมครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อ คอบบ้ายูซี่ครับ
คอบบ้า
ใช่ใช่ครับใช่
พี่ไม่มีแฟนหรอ
ใช่ครับไม่มี
พี่ยังไม่รู้จักหนูเลยพี่จะมาขอเป็นแฟนขอเป็นแฟนก่อนแล้วค่อยรู้จักกันเหรอ
ใช่ครับใช่ ค่อยทำความรู้จักกัน ใช่ครับค่อยทำความรู้จักกัน
เกินไปเปล่า
ดีไหม
ดีดีพี่ดี
แล้วชื่ออะไรครับ
ชื่อเอวา
เอวาไหนครับเอวาแฟนไม่เป็นเดย์หรือเปล่า ไอ้เหี้ยเมื่อคืนกูเพิ่งดูไอ้เย็ดแม่ไอ้วาแฟนไมเมดเนสไอ้สัตว์เย็ดแม่ใน YouTube ไอ้สัตว์กูเพิ่งดูไอ้เหี้ย เย็ดแม่จะพากูหลุด เออ มาเล่นกับใครครับพี่ พี่มาเล่นกับใคร
มากับลูกครับ แต่ลูกไม่รับโทรศัพท์
เล่นนานยังครับ
เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยครับพี่
ผมผมก็เพิ่งเข้ามาใจตรงกันหรือเปล่าเพิ่งกดเข้ามาเหมือนกันเลย ใช่ใช่
เบอร์ศาสตร์ ใจตรงกันเลยดิ ใจตรงกันอย่างนี้มีเบอร์โทรศัพท์ไหมครับ
มีครับศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดศูนย์ครับ
จำได้ไงวะ
เบอร์พี่ยาวจังอะ
ยาวครับยาว
เพื่อน
จดไม่ทันนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับ เอ้ยศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดหก
เบอร์พี่มีสิบตัวหรอ
เฮ้ยแล้วกูบอกเบอร์กูฮะแล้วกูบอกเบอร์กูทำเหี้ยอะไรเบอร์กูไอสัตว์เบอร์โทรศัพท์กูจริง กูบอกเบอร์โทรศัพท์กูจริงใน stream
เบอร์พี่มีตั้ง
อ่ะจริง
แล้วเดี๋ยวแม่งโทรมาคอยดูนะไอสัตว์เอ้ยกูจะพูดใช่ครับใช่ ลองลองโทรมาเดี๋ยว
อันเนี้ย
ไม่ต้องโทรต้องโทรศัพท์ข้างนอกครับ ลองโทรดูลองโทรดู ไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูยิ่งตื่นมารั่วๆอยู่ด้วย เอวาฟันมาเมดนี้ไอ้สัตว์เย็ดแม่แม่งปั่นชิบหายเลย
ไม่สนใจฟังเพลง
อ่ะฮัลโหลครับ อันนี้ใช่ที่เล่น Squid Game หรือเปล่าครับ <laughs> ผมมาแล้วครับ ผมใส่เสื้อ Squid Game ครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมครับ อันนี้ต่อแถวเล่น Squid Game หรือเปล่าครับ
Skip Game ครับใช่ใช่ Skip Game
อ่าโอเคครับผม ไม่ผมเบอร์ ไม่ผมเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งดูเสื้อผมดิ
น้องน้องน้อง
ผมคนแรก
น้องชาย น้องชายที่หนึ่ง
อะไรครับไม่เกี่ยวนะ
ต่อแถวยาวมากน้องชายพี่
ผมคนแรกอะผมเบอร์เนี่ย
น้องชาย
ผมเสื้อเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะดูดิ เอาผมถูกไหมล่ะ
ไม่เกี่ยวมั้ง
เอาเอาเอาเขาเล่น Squid Game กูเสื้อเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งกูต้องได้เล่นก่อน
บี เอ็ม ของ จี เอ็ม
กูจะรู้ปะล่ะ เอา
ไม่ใช่ไหมเพื่อน ผมเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งอะพี่
น้องเอ็มไม่กลัวเลยเหรอ
เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ก็ผมไม่รู้ไงครับ
เออ
พี่อย่าดีกว่าพี่ช่วงนี้คดีเยอะแล้วพี่ พอก่อนขออยู่นิ่งๆก่อน
เขาจะให้ศูนย์ศูนย์แดงศูนย์ศูนย์แดง
ใช่ไหมครับพี่อาเธอร์พี่เลิฟ
ศูนย์ศูนย์แดงที่อะไรไม่เรามาเล่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
คืออะไรพี่คืออะไรคืออะไรเป็นอะไรพี่
เรามาเล่น Squid Game อะแล้วผิดอะไร อุ้ยมาแล้วครับ Squid Game โอ้ยจริงด้วยเหรอ Squid Game จริงด้วยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นจริงแล้วกูเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้สัตว์ดวงกูดีจัดเล่น Squid Game เฉย ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับบริการ ฮัลโหลครับ
จี จี เอ็ม น่าจะหลับครับ จี เอ็ม น่าจะหลับ
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นหุ่นเหรอ
ฮะ
อันนี้เป็นหุ่นเหรอว่า จี เอ็ม ครับ
ใช่ครับหุ่นหุ่นหุ่น
โอเค
ครับลองลองต่อยดูก็ได้น่าจะเป็นหุ่น
ผมไม่น่าหุ่นนะครับอย่างเงี้ย
ไม่หุ่น เลือดไม่ลดอะลองต่อยเยอะๆดู
เปิด ในโหมดก็โหมดอะไรเลย
เวลาถ้าเป็น จี เอ็ม เขาสวนเรา
อืมครับมันจะโป้งเยอะใส่ผมอ่ะดิมันดูที่มือมันเนี่ย
ปืนปลอมพี่ปืนปลอมยิงยิงไม่ตาย
ลองให้มันยิงมึงดูดิ ยิงให้ยิงยิงก่อนให้มันยิงมึงดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำตาม
โดนแล้ว
ใช่เหรอ เอ็งชื่ออะไรเนี่ยหัวชมพู
ครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบองครับชื่อบอง
อันนี้แก๊งอะไรอ่ะอันนี้คือแก๊งเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไม่มีแก๊งอ่ะ
อันอ๋ออันนี้คืออยู่เป็นอะไรครับ
อยู่เป็นกลุ่ม
อ๋ออยู่เป็นกลุ่ม เล่นแม่งเลยไหมล่ะไอ้หูน้ำเงินข้างหลังอ่ะ ตรงเนี้ยทั้งหมดอ่ะ ไม่เกี่ยวก็เดี่ยวได้หมดอ่ะบอกมันไปอย่างงี้
ไม่เกี่ยวอ่ะตอนเนี้ย
โทษทีครับพี่โทษที
เข้าเลยครับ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 ผม
ผมเล่นเก่งผมเล่นเก่งด้วยนะไอเนี่ย
พี่ลิศพี่
คิดเกมอ่ะเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สภายังสอบทันไหมน่าน่าจะไม่ทันแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวรอดูประกาศก็ได้ครับผม ไม่ชัวร์เหมือนกันอะเพราะว่าเหมือนจะมีทีมงานท่านคอยดูแลด้านนี้อยู่
ผมตื่น
เดี๋ยวรอก็ได้ครับรอรอประกาศอีกทีหนึ่ง
นายกมี
แต่น่าจะมีรับเร็วๆนี้ครับ อะไรนะครับ
มีมีข้าวแจกไหมครับ
แจกไปแล้วครับไม่มีแจกครับแจกไปแล้วรอบนี้
นายกครับนายก
ว่าไงครับว่าไง
นายกกินข้าวหรือยังครับ
ยังไม่กินเลยครับหิวจัดอะยังไม่ได้นอนด้วย
เอ้ยแล้วผมไปแต่งจบตอนนี้ผมไป
ใช่เหรอ
เด็กทันปะเนี่ย
ได้ครับได้เขาสุ่มสุ่มอยู่แล้ว
นายกครับนายก
ว่าครับว่าไง
ไม่มีอะไรครับ
นายกขอขอปนข้าวสักจานได้ไหม
ข้าวมันแพงเหรอ
อ่ะเรียกครับ
เอ้ยขอข้าวด้วยขอข้าวหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเก้าแปดครับ
หนึ่งสามหนึ่งสามโอ้น่ะ
โอ้ย
Squid Game
ไปไปไปเพื่อนไปเพื่อนซ้ายซ้ายนะซ้ายนะบอกก่อนซ้ายซ้าย
ผมว่าขวา
ซ้ายซ้าย
ใครซ้ายก็เริ่ม
ซ้ายซ้าย
ใครซ้ายก็ไปเริ่มใหม่
ไม่ไม่ผมผมเห็นไง
อ่ะหลบไปก่อนดิไอ้
คือผมเห็น
พวกไอ้นั่นน่ะ
ล่างอะว่ากระจกหนาสองชั้นอะ
ไปก่อนสิ
ไม่ใช่
มึงก็ไปดิไอ้เบอร์เก้าเก้าเก้าเนี่ย
เลขกูสวยกูดวงดี
อีลิทไปเลย
กูสไลด์พ่อมึงอะ
โอ้โหถ้าเมื่อกี้คือไปไปพร้อมกันเลยนะ
น่ะ ซ้ายนะซ้ายนะซ้ายนะอันนี้ซ้าย
ซ้ายต่อนะซ้ายต่อ
เปิดเปิดให้แล้ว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  โอ้ย
เหลี่ยมอะอะไรวะเหลี่ยมเรียบร้อย
อันนั้นขวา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 ต่อเนาะอ้าวไม่เชื่อนะขวาต่อขวาต่อ ใครด่าพ่อผมนะ ใครฟอร์มด่าพ่อเดี๋ยวกูก็ทืบเล่นแม่ง เดี๋ยวแจ้งแม่งเนี่ย ทีเดียวแล้วมึง ไอ้เหี้ยยังไม่ทันทันไหนเลย
ทันทีทันใดเลย
ไอสัตว์เอ้ย มาต่ออีกตานี้ไอ้ยัดแม่ Squid Game เชื่อเมื่อกี้ผมทีเดียวตายเลยครับหนึ่งวิตายเลย
ทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งพลาด แม่งแม่งลวงตาผมจัดกระจก <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย อินเลียวสองด่าได้มันด่าไม่ได้ครับอินเลียวสอง โฮปทาวมันโฮปทาวครับไหม ลองด่าดิ ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ไปครับ เดินก่อนเลยครับเดินก่อนเลย
มันเป็นตัวอะไรครับพี่
ไอ้นะ
ไม่เขาเรียกแต่งชุดอะไรครับ ชุด
ใครอะ
พี่อ่ะพี่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ย ยิงสวนสี่เม็ดเลยเหรอ
เดินก่อนครับเดินก่อนเลย
อันนี้เขามาเล่นอะไรครับพี่ พี่ชาย
กิจกรรมครับ
กิจกรรมอะไรครับ
กระโดดไอ้กระจกอะข้ามกระจกอะข้ามด่าน
เอาเอาเคยเล่นแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอครับ
เอฟ หก
แล้วมาเล่นอีกได้ได้
เจมส์ลิซ่า
ว่าไง
พอจะรู้ไหมครับว่าไอชุดผู้ชายถือหมีอ่ะ มันใส่แขนอะไรอ่ะ
ไม่รู้เลย
ฮัลโหลครับ จี เอ็ม นี่แปลว่าอะไรครับพี่ จี เอ็ม นี่แปลว่าอะไรครับ
แล้วอันนี้ไปไงครับรอยเขาดึงเหรอ
แปลว่าแกมมี่ครับค่ายเพลง
จริงจริง
ไปเรื่อยชิบหายเฮียนี่กูต่อย
ลองลองให้จีมลองเพลงให้ฟังดู
จี เอ็ม ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ จี เอ็ม จี เอ็ม กูคิดว่า
แกล้งแกล้งเบาเลยแกล้งแกล้งแกล้งมือเลย
อยากไปไวปะล่ะอยากไปไวก็รอพิมพ์เลขแป๊บนึงแต่ถ้าพูดคุยอยู่อย่างนี้ก็คงไม่ได้พิมพ์สักที
จีเอ็มครับผมขายขายคลิปตัวไหนต่อได้ไหมอ่ะ
หัวเกียร์อะไรครับหัวโล้นเลยแหละครับไม่ได้หัวเกียร์ครับ
เล่นแบบนี้ผมได้ยากจัดอ่ะ
เขาบอกว่าถือปืนเอาไว้ล่าสัตว์สไนหาจริงในเมืองได้ไหม ไม่รู้ครับอันนี้มาเล่นแบบเฉยๆครับอยากมาลองดูครับ ได้
สวยจัดเลยอ่ะ
เหลือกี่แผ่นเหลือสองแผ่นนะ
สองแผ่น
เมื่อไหร่จะได้เล่นครับพี่ ผมอยากเล่นแล้วครับ พร้อมแล้ว
ทีมผมขายคลิปตัวไหนต่อได้ปะเนี่ย
มุมมองที่หนึ่งโดดอ่ะ
ช่วยซื้อผมหน่อยได้ไหม
ยังไม่ทันเล่นเลย
อันนี้คือพวกอันนี้คือพวกโง่ครับกำลังวิ่งมาต่อแถวใหม่ <laughs> เมื่อตกตาย หยอกครับพี่หยอก
จีมครับ
โอ้ย
วิ่งมาเต็มเลย <laughs> ขวย มึงก็โง่โง่เหี้ย <laughs> ไอสัตว์ขวยเป็นพลาดเฉยๆครับผมอะ
เสื้อเองเรียกอะไรวะที่ไม่เท่วะ
เลขแรกเลยครับพี่ ผมแต่งตัว
เลขเสื้อ
เลขแรกอะไม่ได้เปลี่ยนเสื้อเลยครับ
เอาเลขแรกเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ พี่ชื่ออะไรอะพี่
เอดีครับ
พี่ลองรัวให้ฟังหน่อยครับ
ฮะ
ลองรัวแล้วด่ารัวๆเหมือนเหมือนที่
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นเหรอ โหลจัดนะทำอย่างนั้น
<laughs>
<laughs> หยอกหยอก
สละอะไร
ออกไปก่อน
ไม่มีหรอก
บอกแล้วมันไม่มีใครเขาทำกัน มันใส่ครับใส่ก็โดนแบนเนี่ยเยี่ยมันแจ้งแบนได้โฮยูเอฟเราเล่นเราก็ไปเล่นลุนๆใส่แม่งดิเราจะไปเล่นให้แม่งโดนแบนอะไรไปปวดแม่งเรื่อยๆดิเล่นคำพูดหลุดๆอ่ะ เมาตอนไหนก็มาเล่นนะอย่างเงี้ยมาหลุดๆใส่ เอาหลุดแบบหลุดเรายังรู้ว่าหลุดแบบรั่วรั่วใส่ในเมืองอ่ะมันยังได้ไงแต่แบบถ้าเราไปเต็มระบบอย่างเงี้ย หรือใส่แม่งของแม่งไม่งั้นเล่นเราแบนเราซะ ฮัลโหลครับพี่ชื่ออะไรอะพี่ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับพี่ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อจีซัสครับ
รุ่นใหญ่เสียงรุ่นใหญ่อันนี้เสียงรุ่นใหญ่
มีแค่กระจก
ชื่อจีซัสครับ
ไอโนอ่ะได้เยอะไดโนได้เป็นยี่สิบ
ได้อะไรวะพี่
จริงปะเนี่ย
ได้กล่อง
จริงดิ กล่องเอาไปทำอะไรได้ครับพี่
ขายกล่องละหมื่นอ่ะมีปะคุณมีปะ
มีครับมี
ขอซื้อได้ไหมกล่องละหมื่น
ผมซื้อหมื่นสองครับพี่
ได้ครับได้เดี๋ยวผมเสกให้เลยเอาเลย
หมื่นห้าครับพี่
กล่องกล่องกล่องละหมื่นนะ ไอ ดี เจ็ด ไอ ดี เจ็ดกล่องละหมื่น
ผมไม่มีอะพี่ ในกล่องกล่องละหมื่นใช่ไหมครับเอากี่กล่องครับ เนี่ยผมกิฟไปให้ใครแล้วอะ
ดี เลขแล้วเลขแล้ว
เอาเลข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 อะไรนะครับ ไอ ดี อะไรนะ
เลขกระเป๋าแล้ว
ครับ ไอ ดี เจ็ด
ไอ ดี เจ็ด อ่ะกล่องละหมื่น เลขเลขบัญชี หนึ่งสามเจ็ดเก้ากล่องอะไรอ่ะเอ็งรู้ไหมล่ะกล่องอะไรอ่ะหนึ่งสามเจ็ดเก้าหนึ่งสามเจ็ดเก้าโอนมา
เดี๋ยวให้อ่ะ
หนึ่งสามเจ็ดเก้า หนึ่งสามเจ็ดเก้าครับเมื่อกี้กิฟให้กายไปสองกล่อง
ให้ไปละหมื่น
โหพันเดียว
พี่ครับมีใครมีข้าวขายไหมครับพี่
ไอ้นี่มั่วนี่
เข้าเข้าเลยครับเข้าเลย
ไอ้ดีเจ็ด
โอ้โหร้อยเจ็ดสิบวิเลยเหรอ
มีใครมีข้าวขายไหมพี่
ผมมีแต่แซนด์วิชเอาไหมเอาไหมครับ กินแซนด์วิชเป็นไหมครับฮัลโหลครับพี่กินแซนด์วิชเป็นไหมครับ
มันกินข้างนอกไม่ได้พี่
เอาใช่เหรอ
พานครับเอาไหม
อะไรนะ
ว่าไงครับว่าไง
อ่าฮัลโหลครับ
คลิปตัวนั้นให้ตอบผมสักอันมิดได้ไหม
ผมขอผมขอข้าวซื้อข้าวหน่อยได้ไหมครับนายก
ไม่ไม่มีครับไม่มี
งั้น
ซื้อคนจากคนข้างในเลย
ขอซื้อได้ไหม
ต่อได้ไหม
ฮัลโหลพี่นะหัวน้ำเงินซื้อข้าวหน่อยได้ไหมครับ
เข้าไปเลยนะแต่ไม่ทันนะ
โอเคครับ
พี่ครับมีใครมีข้าวขายไหมพี่
ไม่มีอาสาสมัครเลยอาสาสมัครเอง
นี่ไงไอ้นี่
มึงมึงมึงดูดิ มึงดูดิดูพ่อรูปหล่อดิดูดูขอขออันนี้ขอขอขอไม่เสน่ห์ขอไม่เสน่ห์หน้านะขอขอขอดู
รับข้าวเท่าไหร่ครับ
ขอดูพวกพ่อรูปหล่อ
ขายเท่าไหร่คะ
ขอเป็นพวกพระเอกขอดูพวกเป็นพระเอก
ไอ้นะ
ขายเท่าไหร่อะรับเรทปกติอะพี่พี่จะตายแล้วพี่พี่ไม่ใครมีข้าวขายไหมพี่ เลือดไหลแล้วนะพี่
จะหลุดไอ้เหี้ยใครมีข้าวขายไหมพี่ไอ้เต้ยมึงลองมาฟังดิไอ้สัตว์กูจะรั่วไอ้เหี้ย
มันกินไม่ได้อะ
กูฟังแล้วกูจะหลุดเตอร์พี่มีข้าวขายไหมพี่ พี่มีข้าวขายไหมพี่เหี้ยมึงน่ะมึงมาฟังดิ คนในเกมแม่งพูดอ่ะ พี่มีข้าวขายไหมพี่อะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมันจะมีในพูดฮัลโหลครับได้ข้าวยังครับพี่
ยังครับ
ยังครับเลยอ่ะ
เลขอะไรครับพี่
หนึ่งศูนย์สี่หกครับ
ผมก็ไม่มีเหมือนกันพี่
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่มีไอ้สัตว์
มีไงมีแซนด์วิช
ตาย
กูบอกแล้วเขากินไม่ได้
เออกินไม่ได้เหรอ
โชคดีพี่
อุ้ยหกสี่วาทอนว่ะ
เมื่อแล้วเมื่อชาติไหนแม่งจะเล่นกันวะไอสัตว์นานชิบหายฮัลโหลพี่หัวชมพูจะชี้ทำไมพี่ก็ชุบดิเอ้า
เอดีมันมีไหมล่ะเฮ้ยโอ้มี
เอ้ยโหลโหลน้องมีเอดีขายไหมโหล
ใครเสียสละเนี่ยพี่รอบเนี่ย
อะไรนะ
ไปก่อนเลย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 
ก่อนเลยครับใครได้ไปก่อนเลย
ต่อคิวครับต่อคิวต่อคิว
อะไรนะเบา
สวย
ไง
ไปดิไอเนี่ย
ไปเลยครับไปเลย
มึงก็ไปสิไอตัวพูดอ่ะไอไปเลยไปเลยน่ะเอาดิ
ตามเลขครับ
ไปดิ
ตามเลขเนเจอร์เลย
เสนอแน่พูดไอเวน
ไอสี่ห้าหกไปก่อนเลยพี่
ใครเล่นน้อยก็ไปก่อนดิ
ศูนย์ศูนย์หนึ่งไปก่อนเลยศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะ
เล่นน้อยไปก่อน
มึงอะคนแรกเลยศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เออศูนย์ศูนย์หนึ่งมันต้องไปก่อนไม่ใช่หรอศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อันนี้เพื่อนเล่นเนี่ยมาพูดมึงกูเนี่ยอันนี้เพื่อนเล่นเหรอ
แล้วมึงจะเอากูไหมเอาไหมล่ะไอสัตว์ไป
ผ่านมา
ไอ้ตีนมาไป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 
มึงเอาไป
มึงเอาไปไอสัตว์ คล่องไหมล่ะทุเรศ โอ้ควยกูลืมไปควยควยเอ้ยกูตายแล้วไอสัตว์โง่ชิบหายเลยไอ้เหี้ยกูลืมไปกระโดดข้างเมาส์ไอ้เหี้ยโอ้ ควย โอ้ไอ้เหี้ยเหยียดแม่ อะไรของกูวะไอ้เวน โอ้ หาเดิมพันได้ทุกไซส์เนี่ยฮัลโหลพี่ชายยืมรถหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
มานี่กูอะไร
กูเห็นไอ้เหี้ยนี่อยู่เป็นปีแล้วแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรนี่อยู่อะไรกัน
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลือสู้อะไรกับคมแฝกเมียมือสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยพอแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึงสองร้อยของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าเสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้ร้อย